ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็กำลัง ไปที่ ที่ผมได้ติดต่อปั้นชิวเอาไว้นะครับผม ก็อยู่ แถวแถว คลองห้านะครับ ถ้าจากที่ผมอยู่ก็ไกลฮะบอกเลยไกลมาก <laughs> ไปกลับก็ร้อยโลพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ชิวที่ผมได้ทำการสั่งออกแบบเนี่ยเป็นไงนะครับ ก็จากที่ทุกคนอาจจะเคยดูแล้วแหละนะครับ ผมก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าผมจะไปปั้นชิวนะอ่า เป็นทรงประมาณ ของรถที่เอาใช้แข่งใน รายการ Gixxer Cup ของอินเดียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่างานสร้างของบ้านเราเนี่ยจะเป็นไง จะเหมือนเป๊ะไหมนะครับสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวเรามาเห็นกัน ก็จริงๆผมคิดว่ามันคงยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเอาจริงๆคือยังไม่ได้ลองใส่ รถคันจริงเลยนะครับ ถ้าพูดได้ถูกวันนี้ผมก็เอารถไป fitting นะครับ ก็คือเอาไปลองใส่นั่นแหละว่ามันจะ ลงตัวพอดีไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าใส่ได้พอดีเนี่ยก็สบายนะครับเราก็ สร้างเป็นงานออกมาเพื่อ ใส่ได้เลยนะครับ เพราะชิ้นที่ผมจะไป fitting มันเป็นชิ้นต้นแบบอยู่แล้ว อันนี้ผมก็จะไปทาง แยกดินแดงนะครับตัดเข้าวิภาวดีเหมือนที่ผมเคยไปส่งรถให้กับลูกค้านะครับ เพราะผมถนัดวิ่งเส้นนี้สุดละ <laughs> ตื่นเต้นนะครับ ขับกับรถหัวโล้นมาหลายวันแล้ว <laughs> ไม่มีชิว บอกเลยว่าขี่แล้วแบบต้านลมมาก จะได้เห็น ของจริงแล้ว เดี๋ยวรอหาเจ้าของดีๆนะ ช่องตรงนี้น่าจะเป็น ตลาดมา ก็ต้องบอกว่า ทางนี้เป็นทางเอ่อ รังสิตนครนายกนะครับ เป็นเส้นเดียวกับ ทางไป ไทยซูซูกิมอเตอร์คลองสาม แน่ เดี๋ยวก็น่าจะผ่านแหละ แต่ก่อนอื่นผมว่าคงต้องเอ่อ เปิด map นะฮะดูแผนที่ก่อน เพราะต้องบอกตรงๆว่า ไปไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็ทาง ร้านเขาก็ส่ง location มาให้นะครับ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อนไปจอดดู map เอ่อตรงนี้น่าจะเหมาะนะ จอดตรงนี้แล้วกัน หวังว่าจะไม่มีรถมาตามตูดนะ เออฝุ่นเข้าตา ข้ามสะพานไป โอเค นี่มันจะขี่รถอยู่ โอเคไปครับ น่าจะทางนี้แหละ เพราะว่ามันแปลกๆที่สุดแล้ว อู้โค้งน่าเล่นจังเลย ว้าวแหกแหก <laughs> อ่ะจอดก่อน ดูซิเรามาถูกทางไหม โอ้โห เป๊ะถูกทางจริงๆด้วย โอเคมุ่งหน้าต่อไป โอ้ยแต่โค้งเมื่อกี้ต้องเบากว่านี้นะรู้สึกจะมาเร็วไปนิดนึงเมื่อกี้ โอ้ถนนแถวนี้น่าขับรถมาก สุดยอด โอ้วิวดีอ่ะ เฮ้ยฟิวอ่ะ ผมอยากจะอยู่แถวนี้เลยอ่ะ <laughs> โอ้ยโคตรคิดถึงบ้านเลยอ่ะ ดูสิเราเลยมายัง ดูสิเราอยู่ที่ไหนแล้วนะตอนนี้ โอ้ใกล้แล้ว เออ นี่เขียนว่าอะไรซอยสุขสิริเหรอ ซอยสุขสิริ อืม มันมีเซเว่นอยู่ขวามือนะ ใช่แล้วแหละ อีกนิดหน่อย บอกเลยไม่ได้บ้านนอกนะครับที่นี่ผมจะบอกก่อนนะมีเซเว่นมีร้านค้ามีอะไรเยอะมากเลย จริงๆมันก็คือชานเมืองดีๆนี่แหละว่า แต่ถนนต่างกันมากต่างกันเยอะแบบต่างกันคนละขั้วเลยอ่ะ อยากให้กรุงเทพเป็นถนนอย่างนี้มั่งอ่ะ สองข้างทางแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบมันได้ feel แบบต่างจังหวัดนะครับแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ ทั้งที่ว่านี่มันคือเขตปริมณฑลนะแต่ถ้าพูดจริงๆมันก็คือต่างจังหวัดแล้วแหละเออมันก็ถูกแล้วแหละ เออชอบอ่ะ ไม่เคยมาด้วยนะครับแถวนี้ แบบถ้ามีโค้งเยอะๆหน่อยนะแบบเล่นโค้งอย่างเงี้ยแบบไปทางภาคเหนือเนี่ยโอเคเลย ถึงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เลยนะเมื่อกี้ก็ปิด โอเค โอเคครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นชิลแบบที่เป็นต้นแบบนะครับ prototype ที่ทาง ร้านเขาปั้นขึ้นมานะครับต้องบอกว่าเห็นแว็บแรกนี่คือแบบสวยนะครับผมก็คือได้แบบที่ผมต้องการเลยมันคืออย่างนี้เลยแต่นะครับก็มีบางจุดที่ผมได้แจ้งกับเขาให้ไปแก้ไขอีกนิดนึงนะครับก็คือตรงด้านข้างตรงนี้ ก็ให้มันจะยาวขึ้นมาอีกหน่อยนะครับรวมทั้งถึงตรงนี้เลยให้มันยาวขึ้นอีกนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะขนาดใกล้เคียงกับชิวเดิมนะครับความสูง ส่วนด้านความโหนกนะครับผมก็ให้เขาลดความโหนกลงอีกนิดนึงนะครับ perfect ละนะตรงด้านล่างตรงนี้ผมมองว่าสวยแล้วนะครับเนี่ยมันคือรูปแบบเหมือนของเดิมเลยถ้าผมใส่ชิวใส่มันจะดูสวยกว่านี้นะครับ บอกเลยว่าลงตัวมากนะครับสวยมาก แล้วเขาก็ให้ผมใส่ตัวนี้มานะครับเอามาลองใช้ดูนะครับเพื่อที่ว่า จะได้รู้ว่า มันตัดลมดีหรือเปล่านะครับอ่า ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะแต่ว่า ก็เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละอ่ะเออ เดี๋ยวก็จะได้ดูงานที่แบบ ขายจริงในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ผมก็ลอกมาจากตัวอินเดียตัวแข่งเลยนะ เดี๋ยวรอเขานัดมา fitting อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนชิ้นงานที่ผมบอกแจ้งให้แก้ไขไปให้เขาปรับนิดนึงนะครับนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวสำเร็จรูปเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ถือว่าใจดีมากเลยนะครับเขาให้ผมมาลองใช้ก่อนด้วย จริงๆผมกะจะเอาชิวเดิมผมกลับด้วยซ้ำ <laughs> โอเคครับ ก็ ลองใช้ดูก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้ perfect อะไรมากนะครับ แต่ก็โอเค ดูสวยดี ไปเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันการตัดลมมันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าโอเคเลยนะ มองแบบ มันก็โหนกขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เยอะเลยแหละถ้าเทียบของเดิมอ่ะอืม โหนกกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ อยากให้มันยาวสูงขึ้นมาอีกนิดนึง slope เข้าหากับคนขับ ก็จะพอดีนะ ก็โอเคนะครับ ผมว่าตัดลมค่อนข้างดีเลย เออถ้ามันสูงกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะผมว่า perfect เลย เติมน้ำมันอีกรอบ ก็ต้องขอบอกกับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่า เออ เออนี่ก็วิ่งเป็นร้อยโลเลยนะครับ ถ้าใครเห็นตอนแรกก็หกร้อยกว่าโลนะนี่มันเจ็ดร้อยกว่าแล้วจะแปดร้อยแล้วเนี่ย ก็เนี่ยวิ่งไกลนะ วิ่งต่อเนื่องด้วย แบต GoPro ใกล้จะหมด
เป็นเงินสดได้ไหมอ่ะพอดีว่าระบบมัน error อะพี่
แย่แล้วครับมีตู้กดไหมของกสิกร
กสิกรมีด้านหน้า
อ๋อมีด้านหน้าใช่ไหมโอเค งานเข้า <laughs> สแกนจ่ายไม่ได้ใช่ไหมเดินปรากฏตังค์ แล้วก็เดินไปจ่าย โอ้ย นี่แหละฮะชีวิตการเดินทาง ธรรมดานะครับคนเราย่อมเจออุปสรรคทุกเรื่องอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวถึงคราวไปต่างจังหวัดจะ รู้เรื่องผมต้องพกเงินสดเยอะๆ <laughs> ขอบคุณครับ ไป กลับบ้าน อืมนี่ สวยจริงๆ สุด รถอะไรขี่สนุกขนาดนี้วะ ก็สนุกดีนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ